พามาให้อาหารกลวงครับ ไม่ใช่กวางนะครับ นี่หมาครับ เอามาโอ้เอา เอา อันนี้เอาเอาเอาบอกอันนี้นะ เตะ เตะกูได้
บายบายบา
โอ้ใบอันนี้ขายคนไปขึ้นรถ
ย ไอ้พวก
ไป
ใครจะบ่ให้ป้อนอยู่ลุง
พอได้จับนะ
ป้อนได้จะ
ย่างน้ำก้นตุ้ย
มามันขึ้นรถครับ
ไม่เลี้ยวเลยมาดิ
มามาขึ้นมาขึ้นมาไปไปขี่มา มาลงมา
คนละหน่อย
เอาเนี่ยเอามามามาขึ้นมาขึ้นถึงก่อนบ่อย่าอย่าล่วงไหมบอกอันนี้ เอาเอาขึ้นมานี่มานี่ไผ่สิกินแล้วขึ้นมามาขึ้นมา ขึ้นมา พอแล้วมึงนี่นะให้มึงนี่ก่อนเออ นี่อย่าล่วงแม่ว่า อุ้ยบอก โซก
ไหนไหนห้องไหนแน่
เอาเอาเอา
เอาแล้วคือบ่มาหุ่มกันนะ
เอามันที่มากินนะพ่อ
พี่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  หยุดกันหยุดกัน
มา อุ๊ย
ผู้เคลียร์อีก
แต่มันจกอยู่ของเสื้อยัดใส่ของเสื้อมันก็ยังซอกกิน
เฮ้ย มึงกะมึนเนาะ
อุ้ยมันมีเขา
ใครพูดแล้วล่ะ
หายแล้ว
ใครอีก
มัน มันกินมัน
ลูกหัวกับว่าได้ไปเล่นจะกินน้ำเขา
ได้ ได้สิว่าได้
กินข้าวบอก อย่างให้บอกลูกหัว
ผมเชื่อมึงที่มาเอาอย่างนี้ผมเชื่อ
อันนี้เขาเจ้าเลี้ยงแบบเป็นหมาแต่อันนี้เฝ้าเฮือนนะ เอาเฮียเฮียมาแล้วดิ เฮียก็บ่อยากเก็บกินเอง ให้มันอันหอมแก้มก่อน
หอมแก้มกัน หอมแก้มกัน
พี่เอาใบไม้มาขอแน่ ไกใบไม้มาขอเนี่ย
เออคนเอาแต่ถุงเสื้องูนี่เนี่ย
เดี๋ยวใบไม้ โง่เขาอยากได้ใบไม้
มิดได้นี่ได้มิจฉาชีพได้นี่ได้
เออ นี่มาดึงเสื้อยังก็
มิจฉาชีพได้นี่ได้พวกนี่ได้
เอาเอา
ซอกจกนั้นจกนี่นะมิจฉาชีพได้อันใด
ขึ้นมา
จะมันคาบโทรศัพท์แล่นอันนี้ลูกพี่พี่ลูกเอ้ย
อุ้ย
มาพี่ลูก งับงับโอ้บักอันนี้บ่กินอันนี้เว้ย โอ้บักอันนี้บ่อยากกินมากอันนี้ เอากินกระรดเอง
อะไร
มาเร็ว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 
ใบหูกวางก็ หยอดหยอดหยอดเอาให้เนี่ยเอาให้เนี่ยมันตก
ใบ พอแล้วมึงขนาดกินลายแล้วบักอันนี้ บ่ดึงลูกบ่ดึงเอาเท่าละใบ หลายเป้าหมายใดพวกนี้ใด
ดูกัน โอ้ยเฮียเราบ่อยากเก็บกินอีก เอาไปมึงเอาไปให้ตัวน้อยดูเบิ่งดู
ให้มันกินแล้ว
พูดตัวอยู่ในคอก
เขาไม่ให้เขาไม่ให้อาหาร
พวกไว้ให้คนพวกอยู่ถึงอะไร
พวกพวกนี้เขาให้กินอยู่
มันบ่สบาย
หน้าพวกนี้ตัวน้อยๆนะ อยู่ในนะ
มันบ่สบายที่พวกนั้น
ลูกหัวกับแม่
อันนี้เอา
บอ
โอ้มันบ่อยากมันบ่กินแล้วอันนี้มันบ่แซ่บเด้ใบไม้มันเบื่อแล้วใบไม้เนี่ยมันราคาถูก ใบไม้ราคาถูกแล้วมันบ่กิน ใบไม้ราคาถูกโพดมันบ่ยากละ เพราะใบไม้ราคาถูกแล้วมันบ่อยากกิน บักอันนี้ โอ้ยโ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 ย
พวกหูกวางก็ เรือใบตะกบ
บ่แม่นมันบ่แม่นใบตะกบตะกบบ่แม่นใบเป็นคนๆที่อัน
มันยาก
ไปขึ้นรถไป
ติดส่งติดเสื้อนะ
ขึ้นรถมาไป
เหนียวบัดนี้โอ้
มาแล้ว
พอละไปกินน้ำผู้อื่นแน่ บักกล้วยบ่มีบ่ได้แดกบักกล้วยสมน้ำหน้า ตะกี้มันได้กินบักกล้วยได้ ขี้คุย หาเนี่ยขึ้นมามาคันสิกินน่ะเนี่ย มีดมอีกห้ามันเลย
ดมเบิ่งอีกแก
เอาขึ้นมา
มาจะไปวะลูกไปวะ ไปวะหึหึไปวะไปวะไปวะ โอ้ โห
มาแล้ว
ตีก้นมัน ตีก้นมันไปแล้ว
ไป
โอ้หมดแล้วแล้วหมดแล้ว